สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยที่กำลังติดตามอยู่นะครับผม วันนี้ก็มีข่าวดีมาบอกแล้วครับ ไปอำเภอมา ก็ ไปแวะแม่เล็กขายลอตเตอรี่นะงวดที่แล้ว ให้วิ่ง5 กับ 6นะแม่เล็กชอบตัวไหนชอบ5ว่างั้น รหัส369จับลองดู ปรากฏว่า5ก็ต้องไล่ตั้งแต่58 59 50 51แต่ว่า แม่เล็กบอกว่าชอบ50กับ51ใครชอบตัวเดียวล่ะ ชอบตัวเดียวนี่ชอบ05 50แต่ชอบ05มากกว่าแกว่า ชอบล่าง ไปจัดการล่างแต่มันออกบนแต่ว่า โชคดีของแม่เล็กก็คือ มีคนถูกลอตเตอรี่จากแผงของแก12 ล้านนะชาวอำเภอเพญนี่แหละ เขาก็ไปแจ้งลงบันทึกประจำวันไว้เขาก็บอกว่าถูกที่แผงไหนตำรวจถามนะ ถูกที่แผงแม่เล็กหน้า ธนาคาร ไทยพาณิชย์ อำเภอเพญเรานี่แหละว่างั้นโอ้ยตำรวจก็บอกว่าอ้าวก็ไปเฝ้าอยู่ทุกวันว่าทำไมไม่บอก ใครจะไปรู้ว่ามันจะออก05นะแต่แม่เล็กแกก็ได้ ค่าขนมนมเนยจากเลข05อยู่ว่าอย่างนั้น งวดนี้มาแล้วอ่ะตามไปดูกันครับผม ตามไปดูกันเลยนะฮะ ไล่สถิตินะ อันนี้ผมจะเขียนตัวเลขวิ่งให้นะตั้งแต่งวดวันที่1 พฤศจิกายน 2565นะ แม่เล็กให้มาที่7 กับ 8นะ ในงวดนั้นเลขออก913106เลขล่างออก70นะฮะก็เข้านะเข้าที่70ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเอาสีแดงเอาสีแดงเอาสีแดง เข้า70ตัวนี้นะฮะ เข้าล่างนะฮะ ล่างแต่ปู่เยี่ยมเขียนก็เขียนว่า70แล้วก็ไล่ไปเลย70 71 72 73ถ้าเปลี่ยนมาก็81 82 83 84นะฮะ งวดต่อมา1 2 1 8 7 9แม่เล็กให้วิ่งที่4 กับ 5นะฮะ4 กับ 5เข้าที่เลข4นะ เข้าที่เลข7นะ เข้าเลข4รหัส369จับ47 48 49 40จับ5 5 8 5 9 5 0 5 1เลขออกล่าง64นะผิดพลาดนะ ตัววิ่งถูกแต่จับไม่ถูกนะตัวแรก47แต่ว่าเลขออก64นะอันนี้ถือว่าผิดพลาดนะครับผม งวดที่แล้ว1 ธันวาคมให้วิ่งที่5 กับ 6นะ5 กับ 6นี่แม่เล็กบอกว่าชอบมากที่สุดคือชอบ5 นะ ปรากฏว่า เลขมาออกตัวไหนครับผม05ออกตัวกลับฮะรหัส369จับได้ที่58 59 50 51แต่ทางแม่เล็กก็ชอบที่50ถ้าชอบก็50 51แกว่าเอาเท่านี้เอาเท่านี้ว่าอย่างนั้น นะฮะ50ปรากฏว่าเข้าตัวกลับ05ไปเข้าบนนะ บนตรงๆเลย805แล้วก็58นี่เป็นคู่โต๊ดคู่ทางไปอย่างนั้น งวดนี้ให้มาอีกแล้วนะให้1กับ2 FC แฟนช่องนะชอบตัวไหน1กับ2 1กับ2เราลองมาจับดูว่า1กับ2ตัวไหนจะมานะฮะ เอารหัส369จับก่อนนะครับผม1ก็มาที่14ก่อนนะฮะ14 15 16 17 2ก็25 26 27แล้วก็28มีเท่านี้นะครับผม ทีนี้ถ้ามันมีเท่านี้เนี่ยเราจะจับยังไงนะฮะ ถึงจะให้เลขไปตรงตัวที่เราชอบ ไม่ชอบไม่ได้แล้วมันต้องจับตาม รหัสนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เรามาตั้งหลัก10หน่วยกันก่อนนะฮะ เลขออก05นะฮะ เราตั้งหลัก10ไป5ตัว6ตัวก็5 6 7 8 9 0หลักหน่วยไป6ตัวนะ1 2 3 4 5 6แม่เล็กชอบ12นะ แม่เล็กวิ่งให้มา12 12จะวางอยู่ที่หลักหน่วยนะครับผม วางอยู่ที่หลักหน่วยถ้า12วางหลักหน่วยเนี่ย ก็ต้องกลับเลขนะฮะ เป็น ถ้า1ก็ต้องกลับเป็น41 51 61 71ถ้า2ก็เป็น4 5 2 6 2 7 2 8 2ต้องกลับอย่างนี้นะครับต้องกลับตัวเลขแล้วแหละงานนี้ ชอบตัวไหนแม่เล็กชอบตัวไหนนะฮะ แม่เล็กบอกว่าเลขงวดนี้ชอบที่ 41 51 61นี่แหละแต่ถ้าเอาจริงๆเนี่ยแกชอบมากก็คือ61กับ62นะฮะ61 62แกบอกว่างวดนี้น่าจะไปล่างนะฮะ ล่างที่61 62นะครับผม ตัวกลับนะผมจะเขียนไว้ตรงนี้61 62วงกลมไว้ อาจจะไปบนก็ได้นะ หมายความว่าเลขมันจะเป็น บนแล้วก็เป็นล่างนะ61 62นะ ประมาณนี้นะครับผม สมมติงวดก่อนนี่56เลขออก89คำนวณจาก89นะ มันใช้ได้ไหมจับ10หน่วยนี่นะฮะ อาจจะเขียนให้ดูนะเดี๋ยวจะไม่ให้เลอะเขียนคนละหน้าแล้วกัน56นะฮะ789หลัก10หลัก10ก็90 1 2 3 4หลักหน่วยนอ56 7 8 9 0แกวิ่ง56นะ56นี่ไม่อยู่หน่วยนะถ้า56มาอยู่หน่วยเลขก็ต้องกลับเหมือนกันเห็นไหม ถ้าอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนี่56 56 56เห็นไหม ตำแหน่งเดียวกัน ตำแหน่งเดียวกันนะ กับตรงนี้ก็12นะ เลขถ้าออกกลับนะจะเป็นบนนะนี่เห็นไหม58เราก็ไล่เป็น85 85 95 05 15 96ไป86 16 06 16นะแม่เล็กชอบ05 15นะฮะ ชอบล่างนะครับแต่ออกบน งวดนี้ก็จะกลับเหมือนกันนะฮะ61 62นะครับผม สรุปแล้วเลขงวดนี้นะฮะ ถ้าเราวิ่งกันที่12ถ้าแม่เล็กวิ่งที่12เลขอาจจะเป็นตัวกลับที่61 62นะฮะตัวที่ชอบนะฮะตัวอื่นก็เหมือนกันนะฮะ กลับกันเองนะฮะเอาตัวใกล้เคียงก็จะไปที่51 52ก็ได้นะฮะ4ตัวนะฮะ51 52 61 62เลขวิ่งแม่เล็กนะครับผม ก็มีแค่นี้นะบนล่างได้นะครับผม เราได้เลขมาแค่05ตัวเดียวนี่งวดที่ผ่านมา05ตัวเดียวนี่เห็นไหม แกก็บอกลูกค้าที่มาซื้อนะเอา0550แม่มักวิ่งตัวนี้ เขาก็จัดได้12ล้านนะฮะ พอดีมันมี805เขาก็เอานะ ทำนองนั้นนะครับผมนี่ใครจะโชคดีมันก็ง่ายๆอย่างนั้นแหละ นะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันนะไม่51ก็61ไม่52ก็62ประมาณนี้นะฮะ อ้าว สนของปู่เยี่ยมนี่เอามาจับอีกทีหนึ่งนะจับจากรหัส369นะ ตัวไหนแรง นะแม่เล็กบอกว่า ทั้งหนึ่งทั้งสองนั่นแหละแรงนะ ไม่51ก็ต้อง61ละไม่52ก็ต้อง62ละแกว่า อ้าวใครรับชมคลิปนี้ก็โชคดีก็แล้วกันนะครับผม จัดหาตัวเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกัน อาจจะได้เลข2ตัวก็ได้นะครับอ้าวปู่เยี่ยมก็หมดเวลานะครับ อำลาพาจากกันเท่านี้นะครับผมไปแล้ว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 